นี่ดูสิฮะ อิสราเอลส่งไฟให้เยอะกว่าที่กาซาผลิตเองได้ แล้วถ้าเอาอิสราเอลกับกาซามารวมกันก็ยังได้ไม่ถึงครึ่งของความต้องการ แปลว่าอะไร แปลว่าที่เหลือไฟต้องดับ ไม่มีไฟฟ้าใช้ ต่อมาเนี่ยก็คือเรื่องของการตัดน้ำตัดไฟ เพราะอิสราเอลมีการตัดน้ำตัดไฟแล้วก็ตัดการสื่อสารออกจากกาซา แล้วกาซาก็ตอนนี้มืดมิด เพราะว่าผลิตไฟฟ้าไม่ได้ เชื้อเพลิงหมดอะแล้วในนั้นก็มีการเสนอแหละทาง ยู เอ็น ที่ไปประจำการในกาซาก็เสนอว่าอยากให้อิสราเอลเปิดทางให้เชื้อเพลิงเข้าไปได้จะได้ผลิตไฟฟ้า เพราะตอนนี้ประชาชนไม่มีใช้เลย แถมโรงพยาบาลก็ไม่มี อิสราเอลไม่ยอมบอกว่าไม่ยอมให้เข้า เพราะกลัวว่าฮามาสจะเอาไปใช้ เชื้อเพลิงพวกนี้เดี๋ยวมันก็เอาไปทำสงครามอีกมันไม่จบไม่สิ้น อิสราเอลต้องการจะให้มันจบ อิสราเอลต้องการบุกแล้วกำจัดฮามาสให้มันจบ พวกคุณก็จะอยู่สบาย ปล่อยเข้าไปไม่ได้ และอีกเหตุผลหนึ่งอิสราเอลก็เสนอว่า เอาภาพถ่ายทางอากาศให้ดูเลยว่าฮามาสเนี่ยมีคลังน้ำมันสำรองนะ เยอะมากจำนวนมหาศาลทำไมฮามาสไม่เฉือนมาสักหน่อย แบ่งให้ประชาชนใช้สิ ซึ่งวิธีแบบนี้ของอิสราเอลก็ฉลาดมาก ให้ทั่วโลกดูไงว่าเห็นไหมฮามาสไม่ได้มีน้ำใจ ยังไม่รวมถึงก่อนหน้าที่แบบเออยิงจากพื้นที่ที่เป็นประชาชน แล้วก็ไม่มีการช่วยเหลือประชาชนไม่มีระบบแจ้งเตือนภัยอะไรทั้งนั้น จนกระทั่งน้ำมัน ตัวเองมีน้ำมันไม่ทำสงคราม แต่ไม่มีน้ำมันไม่มีเชื้อเพลิง ส่งให้เขาไปผลิตไฟฟ้า เห็นได้ชัด จริงๆเรื่องนี้มันก็ไม่แปลกนะ การที่เราจะเอาน้ำมัน ทางความมั่นคงของเราไปให้ประชาชนไม่แปลก ในสหรัฐก็เคยมีกรณีที่เหมือนน้ำมันขึ้นนะ ตอนนั้นราคาเชื้อเพลิงมันแพงขึ้น สหรัฐก็เลยดึงน้ำมันจากคลังสำรอง สหรัฐจะมีคลังสำรองที่มีน้ำมันจนมหาศาลมาก ตอนนั้นราคามันขึ้น สหรัฐก็เลยทางไบเดนประธานาธิบดีเนี่ยก็จะมีอำนาจลงนามให้สามารถดึงคลังน้ำมันออกมาเท่าไหร่ เพื่อกระจายออกมาช่วยไง จะได้ไม่ต้องมีความต้องการเยอะเพราะราคาน้ำมันขึ้นลงขึ้นอยู่กับความต้องการ อุปสงค์อุปทานนั่นแหละ ความต้องการเยอะมันก็จะแพง ทีนี้ถ้าไปเอาคลังสำรองมาใช้ มันก็จะทำให้ไม่ได้ไปดึงความต้องการตรงนี้ ทำให้เขาก็ใช้ของเขาเอง จากที่สำรองอยู่แล้ว ทำให้ช่วยให้ราคาน้ำมันเนี่ยไม่ดีดตัวขึ้นหนักมาก ทั้งช่วยประเทศตัวเองทั้งช่วยโลกนะ เพราะโลกเราราคาจะได้ไม่ขึ้นสูงเกินไปณช่วงนั้นเนี่ยแหละ เพราะเนี่ยแหละ จะบอกว่าน้ำมันสำรองไว้ใช้ความมั่นคงห้ามใช้เลยก็ไม่ได้ คุณสามารถแบ่งมาใช้ได้ และที่สำคัญ คุณไม่ได้ปกป้องความมั่นคงอะไรเลย คุณอาจจะไปยึดเขาจะไปหาเรื่องเขา เปิดศึกเขาก่อน อะไรแบบนี้ แน่นอนแหละอิสราเอลคิดถูกอยู่แล้ว เพราะถ้าน้ำมันเชื้อเพลิงพวกนี้เข้าไป ฮามาสมันเป็นใหญ่อะ ในนั้นฮามาสใหญ่สุด ฮามาสใหญ่ถึงขั้นเอาโรงพยาบาลมาใช้เป็นแหล่งซ่อมสูง มาใช้เป็นแหล่งโจมตี ใช้ชุมชนเป็นที่ยิงจรวดเนี่ย แล้วถามว่าประชาชนทำอะไรมันได้ ผมมองได้หลายแง่ เพราะผมยังไม่ได้สัมผัสกับคนปาเลสไตน์ ผมมองได้หลายแง่ว่าแง่แรกอาจจะชาวปาเลสไตน์อาจจะแบบโดนปั่นหัว จนแบบคิดว่าใช่อะ ยอมให้เขาใช้ แล้วก็เต็มใจอะ เต็มใจให้ใช้เป็นแหล่งยิง เพราะมันก็บอกประชาชนว่าเพื่อประเทศชาติ เพื่อพระเจ้าอะไรก็ตามเนี่ยตายไปจะได้เจอพระเจ้า ก็เชื่อ แล้วก็ดีใจยอมให้ใช้ อิสราเอลเนี่ยไม่กล้ายิงกลับหรอก ถ้ามันยิงกลับเนี่ย มันจะโดนฉันประณาม อย่างมากคุณก็ตาย แล้วก็ยินยอมอาจจะได้เจอพระเจ้าอะไรแบบนี้ นั่นคืออย่างแรกที่เขาชอบสอนอะไรพวกนั้นอะ สอนปั่นหัว อย่างที่สองก็คือว่า อำนาจมันใหญ่ ประชาชนไม่กล้าขัดขืนเลย แม้กระทั่งอาจจะมี คือต้องมีอยู่แล้วแหละ คนที่คิดได้คิดเป็น ที่แบบออกจากวงโคจรแบบนั้น อันนั้นก็คือไม่กล้าขัดขืนฮามาส เพราะถ้าขัดขืนคุณก็ตาย ฮามาสสังหารคนตัวเองไปเยอะนะ ใช้โรงพยาบาลเหมือนกัน ใช้เป็นที่สังหารผู้คนเหมือนกัน อะไรแบบนี้ ซึ่งโรงพยาบาลณตอนนี้เนี่ย อิสราเอลก็แฉนะ ฮามาสใช้ชั้นใต้ดินเนี่ยของโรงพยาบาลนี้เป็นแหล่งกบดานของกลุ่มฮามาส เป็นแหล่งสะสมอาวุธ จะเป็นแหล่งบัญชาการแหล่งซ่อนตัวของฮามาส เห็นว่ามีลึกอยู่ลึกพอสมควรนะ ไม่ใช่ว่าชั้นใต้ดินชั้นเดียว เห็นว่ามีลึกตามกราฟิกของอิสราเอล ฮามาสกลุ่มพวกก่อการร้ายจะชอบขุดพวกอุโมงค์แหละ อุโมงค์ใต้ดิน ทางผ่านแม้กระทั่งที่ออกจากกาซาทะลุไปอียิปต์ มันก็ขุดอุโมงค์เหมือนกัน มีหลายอุโมงค์หลายที่ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในจุดที่แอบอยู่ใต้ดิน ซึ่งสำหรับกลุ่มก่อการร้ายเนี่ยการแอบอยู่ใต้ดินมันปลอดภัย เพราะเวลายิงถล่มมันจะมีพื้นดินกันไว้อยู่แล้ว มันไม่เหมือนบ้านที่สูงขึ้นมาโดนถล่มก็หาย แต่นี้ใต้ดินมีพื้นดินทั้งแถบเนี่ยป้องกันหมด ที่สำคัญเห็นไหมฮะ ความชั่วร้ายคือตรงนี้ หลบกระทั่งใต้โรงพยาบาล ถ้าคุณไปจัดที่ไหนที่เป็นพื้นว่างเปล่า หรือเป็นศูนย์บัญชาการคุณที่อยู่ใต้ดิน อันนั้นเข้าใจได้ แต่คุณไปจัดอยู่ใต้โรงพยาบาล โหดขนาดไหน ฮามาสมีแต่ได้ก็ได้ ถึงเวลาถ้ายิงมาโดนโรงพยาบาล เรียกเสียงสงสารได้ ถึงเวลาไม่กล้ายิงหรอก สุดท้ายอิสราเอลก็ไม่กล้ามายิงถึงโรงพยาบาลอยู่แล้ว ถ้ายิงก็โดนแฉ อะไรเงี้ย ถ้าไม่ยิงก็โดนมันยิงไปเรื่อยๆ ฮามาสก็ยิงจากโรงพยาบาล ยิงจากใกล้ๆแถบๆนี้ยิงใส่อิสราเอลเรื่อยๆ เห็นไหมฮะ พวกนี้ไม่สนชีวิตคนตัวเองอยู่แล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูต่อนั่นแหละ เรื่องของรวบรวมพวกเรื่องเรื่องโกหกของฝั่งปาเลสไตน์ ของฝั่งที่ศาสนาเดียวกันมาพูดในไทยอะไรแบบนั้น เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของอิสราเอลไม่ให้ขนเชื้อเพลิงเข้าใช่ไหมฮะ จริงๆเนี่ยปกติในเวลาหลายช่วงเลยอิสราเอลจะไม่ให้ขนหลายๆอย่างเข้า โดยเฉพาะอะไรที่มันมีความเสี่ยงไปทำอาวุธ ไปทำจรวดเนี่ยอิสราเอลจะกั้น ถ้าเราย้อนไปในอดีตก่อนหน้า มันจะมียุคที่อิสราเอลไม่แม้กระทั่งจะสร้างกำแพงกั้น ไม่แม้กระทั่งจะห้ามการขนส่งอะไรเข้าออกนะ มันคืออิสระ กาซาอยู่ของกาซาดีๆ ขนของเข้าออกได้ปกติ จนกระทั่งคุณไปบอมเขา คุณไประเบิดพลีชีพ ไปบอมรถบัส ไปทำเรื่องแย่ๆกับคนของเขา จนกระทั่งเห็นไหมถึงต้องสร้างกำแพง คุณคิดว่าใครอยากจะมาเสียดายเปลืองงบประมาณเล่นๆกับการสร้างกำแพงแบบนี้ ขนาดเขาสร้างเสร็จคุณก็ขุดอุโมงค์ทะลุมาจนได้ แล้วก็ต้องมาพลีชีพกับเขาอีก จนทำให้ฝั่งเขาเสียหายไหม เนี่ยแหละเหตุการณ์มันไล่เรียงไปแบบนี้ ตั้งแต่ที่ไม่มีกำแพง ตั้งแต่ที่ไม่มีอะไรกั้น ตั้งแต่ที่ไม่มีการห้าม จนกระทั่งสร้างกำแพง จนกระทั่งต้องห้าม จนกระทั่งบางช่วงมีถึงขั้นว่าห้าม วัสดุก่อสร้างบางชนิด อันนี้วัสดุก่อสร้างคนจะไปก่อสร้างใช่ไหมฮะ ไม่ใช่ ฮามาสเอาวัสดุก่อสร้างบางชนิด เอาไปผสมเพื่อไปทำเป็นอาวุธได้ อันตรายมาก ทำเป็นอาวุธระเบิด เป็นส่วนประกอบของจรวด อะไรแบบนี้ทำให้อิสราเอลถึงต้องห้าม แล้วโอเคบางช่วงเขาก็อนุโลมให้ อาจจะมีช่วงแรกอ่ะไม่ให้นำวัสดุก่อสร้างประเภทนี้ อ่ะอีกบางช่วงเห็นว่าอ่ะต้องก่อสร้างก็อนุโลมให้ อิสราเอลไม่ใช่แบบห้ามไปซะทุกอย่าง หรือไปเบียดเบียนเขาไม่ใช่ เพราะเขาไปทำก่อน คือผมเคยบอกแหละ กับคนบางคนต้องใช้วิธีแบบนี้เด็ดขาด แต่กับบางคนโอเคมันได้ไง แต่กับบางคนไม่เหมือนกัน บางคนคือแบบดื้อจนเกินไป แบบทำร้ายคนจนเกินไป ถ้าคุณไม่กดไว้ อันตราย แล้วมันยากอะคือโครงสร้างของตะวันออกกลางมันยากมันถูกฝังหัวลากลึกไปจึงเรื่องของแบบอ้างนู่นอ้างนี่ฝังหัวสอนอะไรผิดๆให้คนไปเชื่ออะไรแบบนั้น แล้วสุดท้ายจะได้ยอมพลีชีพเพื่อพวกนี้ไงซึ่งพวกนี้ก็รู้พวกนี้ฉลาดถึงได้ไปสอนให้คุณพลีชีพตัวเขาเองไม่พลีชีพ เนี่ยแหละอิสราเอลเจออะไรมาเยอะมากเรื่องพวกนี้เนี่ยอิสราเอลเจอมาเยอะมากถ้าผมไม่มาเล่าก็จะฟังเข้าใจอะไรผิดๆยังไม่ได้รวมถึงเรื่องของไฟฟ้า อิสราเอลปกติเขาก็ส่งไฟฟ้าให้คุณใช้คุณมีไฟฟ้าใช้เพราะอิสราเอล คือกาซามีมีผลิตไฟฟ้าเองผมจะให้ดูกราฟตัวนี้ ตารางตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวบอกว่าใครผลิตไฟฟ้าเท่าไหร่แล้วความต้องการไฟฟ้าเท่าไหร่ เห็นไหมความต้องการของไฟฟ้าในกาซาเยอะมากเยอะเกินกว่าที่ผลิตได้กาซาเองเนี่ยผลิตได้นิดเดียวได้แบบ หกสิบเจ็ดสิบ เมกะวัตต์แต่อิสราเอลผลิตให้ได้ตั้งร้อยกว่าเมกะวัตต์ อิสราเอลส่งไฟฟ้าให้มากกว่าที่กาซาผลิตเองได้ถ้าเราดูจากแถบแต่ละแถบเราจะเห็นว่ามันมีทั้งสีส้มมีสีฟ้ามีสีเทาใช่ไหมฮะจริงๆมีสีแดงด้วยแต่สีแดงก็คือแทบจะไม่มีแล้วตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เป็นต้นมาก็แทบจะไม่มีอียิปต์ไม่ส่งให้แล้วเห็นไหมสิบเจ็ดยังมีสิบแปดน้อยลงสิบเก้าไม่มีอียิปต์ไม่ส่งไฟให้สีแดงคืออียิปต์นะ แล้วก็มีสีส้มสีส้มคือไฟฟ้าที่อิสราเอลส่งให้ส่วนสีฟ้าคือไฟฟ้าที่กาซาผลิตเองได้และสีเทา คือไฟฟ้าต้องดับนะเพราะว่าความต้องการมันมันมันเกินกว่านี้แต่ผลิตไฟได้แค่สีส้มบวกสีฟ้าจริงๆแล้วคนกาซาต้องการเพิ่มอีกสองร้อยกว่าเมกะวัตต์สองสามห้า ถ้าเราเอาทั้งหลอดมารวมกันหนึ่งร้อยยี่สิบบวกเจ็ดสิบสองบวกสองสามห้าเอาเฉพาะปี สองพันยี่สิบสาม นะคนกาซามีความต้องการใช้ไฟฟ้า สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด เมกะวัตต์อันนี้คือเมกะวัตต์ เมกะก็คือล้าน สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านวัตต์อย่างคือบ้านเราเนี่ยปกติก็จะใช้เป็นกิโลวัตต์หนึ่งกิโลวัตต์เท่ากับหนึ่งหน่วยแต่ถ้าพูดง่ายๆก็คือว่าหนึ่งกิโลวัตต์ก็คือ หนึ่งพัน วัตต์ เราใช้กันปกติบ้านหลังนึงก็สักประมาณสองร้อยถึงห้าร้อยกิโลวัตต์สองร้อยถึงห้าร้อยหน่วยหรือว่า สองแสน วัตต์ไปจนถึง ห้าแสน วัตต์บวกลบไม่มากจำนวนมหาศาลที่จำเป็นต้องใช้แต่คือผลิตไม่ได้ฮะนี่ดูสิฮะอิสราเอลส่งไฟให้เยอะกว่าที่กาซาผลิตเองได้แล้วถ้าเอาอิสราเอลกับกาซามารวมกันก็ยังได้ไม่ถึงครึ่งของความต้องการ แปลว่าอะไรแปลว่าที่เหลือไฟต้องดับ ไม่มีไฟฟ้าใช้แล้วกาซาเนี่ยเห็นไหมหลายปีหรือทุกๆปีที่ผ่านมานี้เนี่ย ไม่มีความพยายามจะเพิ่มกำลังการผลิตขณะที่ประชาชนต้องการไฟมากขึ้นไม่ทำเห็นไหมเนี่ยแหละคือฮามาสเนี่ยแหละคือปาเลสไตน์พวกนี้ไม่ได้เห็นแก่ชีวิตประชาชนไม่งั้นพวกนี้ก็ต้องไปสร้างโรงไฟฟ้าเพิ่มหรือเพิ่มกำลังการผลิตหรืออะไรก็ตามคิดเพื่อประชาชนไม่ใช่ กำลังไฟฟ้าไม่พอก็ช่างมัน อิสราเอลส่งมาก็โอ้ก็ดีอิสราเอลส่งมาเยอะก็ดีให้อิสราเอลส่งมากขึ้นเอาละกันสุดท้ายพอกำลังไฟฟ้าไม่พอใช้เกิดอะไรขึ้น ไฟดับเป็นช่วงเวลาเป็นช่วงเวลาไปวันหนึ่งอาจจะมีไฟใช้สักประมาณสิบสองชั่วโมง แล้วก็อีกประมาณสิบสองชั่วโมงไฟดับหรืออาจจะสิบสี่ต่อสิบ สิบสี่ชั่วโมงมีไฟสิบชั่วโมงไม่มีไฟอะไรแบบเนี้ย คนกาซาลำบากแบบนี้คนปาเลสไตน์เจอสถานการณ์แบบนี้ลำบากแค่ไหนผมถึงบอกไงว่าถ้าไอ้คำว่าชาติมันเป็นเพียงข้ออ้างงั้นไม่ต้องมีชาติไปรวมกับอิสราเอลเลย สบายกว่าเยอะแล้วคุณก็ทำตัวดีๆอย่าไปก่อการร้ายถ้าก่อการร้ายก็แน่นอนก็ต้องโดนแบบนี้อยู่แล้ว แล้วจะไปอ้างอะไรเรือนจำเปิดที่ใหญ่ที่สุดในโลกไม่ได้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเหมือนกัน จะเป็นหัวข้อต่างหากเลยอะเรือนจำเปิดที่ใหญ่ที่สุดในโลกเพราะมันเป็นยังไง ดีแล้วที่เขาไม่จับคุณไปขังแล้ว เขาจับคนที่ขังต่อเมื่อก่อการร้าย แต่ถ้าทุกคนโอเคพร้อมใจกัน ไม่เอาฮามาสยกเลิกฮามาส แล้วก็อยู่ร่วมกันอย่างดีๆอ่ะ อิสราเอลไม่ปิดกั้น แต่เพราะเป็นแบบนี้ไง เพราะหลายๆคนเนี่ยโดนปั่นหัวจนเสียไปหมดแล้ว เห็นไหมฮะจากไฟฟ้าตรงนี้ก็ชัดเจนว่าอิสราเอลก็ช่วยมาตลอด ก็เห็นไหมตอนที่บุกวันที่เจ็ดเนี่ยที่ไปบุกอิสราเอลถึงได้มีข่าวว่าอิสราเอลเพิ่งตัดน้ำตัดไฟ เพราะว่าคุณไปขอไฟจากอิสราเอลไง แล้วคุณก็ไปหาเรื่องเขาขณะเขาจ่ายไฟให้คุณก็ไปหาเรื่องเขา แทนที่จะซาบซึ้งในบุญคุณอิสราเอลว่าเขาอย่างน้อยเขาก็ส่งไฟให้เราใช้ แล้วก็ไฟดับน้อยลง ไม่งั้นถ้าฮามาสผลิตแบบนั้นไม่พอแน่ อย่างฮามาสนี่น่าจะใช้ได้สักประมาณวันละสามชั่วโมง สองถึงสามชั่วโมงอะแล้วที่เหลือทั้งวันคุณต้องดับหมด อยู่ได้ไหมล่ะ ไม่ได้ก็มีไฟอิสราเอล แล้วพออิสราเอลตัดน้ำตัดไฟก็ไปโวยวายอิสราเอลว่า ละเมิดสิทธิมนุษยชนปิดกั้น อ้าวก็คุณไปพรอมเขาก่อนที่สำคัญทำไมคุณไม่พัฒนาเห็นไหมถ้าเราดูย้อนหลังทุกๆปีที่ผ่านมาเนี่ยเห็นไหมกำลังการผลิตไฟฟ้าของกาซาเนี่ย แทบจะไม่ได้เพิ่มขึ้นเป็นนัยยะสำคัญอาจจะเพิ่มขึ้นจากการที่แบบใส่เชื้อเพลิงมากขึ้นหรืออะไรนี่ไม่รู้แต่มันไม่ได้มีนัยยะสำคัญส่วนใหญ่ก็คืออิสราเอลส่งให้อียิปต์ในอดีตอียิปต์เคยส่งไฟฟ้าให้นะนิดนึงก็คือน้อยมาก หลังจากนั้นอียิปต์ก็แทบไม่ส่งให้แล้วไฟฟ้า มีสายอยู่แต่ไม่ได้ส่งให้ไม่รู้เพราะอะไรอียิปต์ยังไม่ค่อยอยากจะเอากาซาเลย อียิปต์แม้ว่าจะพูดเชียร์ฮามาสจะพูดเชียร์ปาเลสไตน์จอร์แดนแม้ว่าจะพูดเชียร์ปาเลสไตน์สุดท้ายนะจอร์แดนขอความช่วยเหลือจากสหรัฐอียิปต์ก็ตัดทิ้งตัดความช่วยเหลือคนปาเลสไตน์ในเมื่อคุณเชียร์เขาทำไมไม่รับเขาไปช่วยก็ไม่ ทั้งจอร์แดนทั้งอียิปต์นะเชียร์ก็จริงแต่บอกว่าจะไม่รับผู้ลี้ภัย อ่ะจอร์แดนอาจจะเคยรับมาเยอะก็เลยไม่เอาอียิปต์ก็ไม่เอาเพราะอะไร ก็ต้องกลับไปคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมคนอื่นเขายังไม่เอาทำไมศาสนาเดียวกันยังไม่ช่วยกันเองแล้วคุณจะไปว่าศาสนาอื่นได้ยังไงเพราะฉะนั้นตอนนี้เจตนาของอิสราเอลก็คือกำจัดฮามาสให้สิ้น ถ้าไม่หมดก็ต้องกำจัดให้หมดตอนนี้ก็คือลุกคืบจากข้างบนก็เพื่อจะมาลงมาถึงจุดที่เป็นโรงพยาบาลจุดที่ฮามาสอยู่ตามแนวเนี่ยฮามาสก็อ้างแหละว่าตัวเองสามารถขับไล่ทหารอิสราเอลได้อะไรก็ตามก็กำลังต่อสู้แต่อิสราเอลก็ค่อยๆลุกคืบแม้ว่าจะช้าแม้ว่าจะไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นต้องค่อยๆแล้วก็ตอนนี้ฮามาสได้เปรียบอย่างเดียวอย่างเดียวที่ได้เปรียบก็คือใช้คนบริสุทธิ์เป็นโล่ใช้โรงพยาบาลเป็นโล่ตั้งฐานทัพใต้โรงพยาบาลแต่คืออันนี้ฮามาสบอกว่าไม่จริงปฏิเสธไม่จริงนะเขาบอกว่าไม่จริงแต่ความจริงแล้วถ้าย้อนไปในอดีตเรื่องนี้มันเคยมีรายงานแล้ว แอมเนสตี้ที่ล่าสุดแอมเนสตี้ก็เข้าข้างปาเลสไตน์แต่ถ้าย้อนไปในปี สองพันสิบสี่ แอมเนสตี้เคยแฉว่าฮามาสเนี่ย ใช้โรงพยาบาลนี้แหละเป็นแหล่งซ่อมสูงเป็นแหล่งซ่อนตัวเป็นแหล่งที่ไว้ทำร้ายผู้คนอย่างผิดกฎหมายทำร้ายคนปาเลสไตน์นี่แหละจับคนปาเลสไตน์ไปในนั้นแล้วก็มีแบบพื้นที่ลึกลับ แอมเนสตี้เคยแฉมาแล้วจนกระทั่งปัจจุบันอิสราเอลมีข้อมูลว่ามันมันมีใต้ดินตรงนั้นเห็นไหมฮะ แอมเนสตี้ในอดีตก็คือแฉแล้วแต่คือโอเคแหละผมเข้าใจมุมมองของแอมเนสตี้ของพวกกลุ่มสิทธิมนุษยชนเพราะเขาเน้นไปที่หลักของสิทธิของคน เขาไม่ได้แปลว่าเขาจะชอบฮามาสแต่เขาสงสารคนปาเลสไตน์ เพราะว่าเอาจริงๆในมุมมองของกลุ่มสิทธิมนุษยชนเนี่ยเขาก็จะมองว่าคนบริสุทธิ์ไม่เกี่ยว อิสราเอลไม่สมควรอะไรเงี้ยแต่ถ้ามองแบบเท่าเทียมก็ต้องดูด้วยว่าคนอิสราเอลก็โดน อิสราเอลก็ต้องสิ้นเปลืองงบมหาศาลเพราะถ้าอิสราเอลไม่ไม่เอา Iron Dome มาต่อต้านจรวดเนี่ย คนอิสราเอลจะเสียเยอะกว่านี้เยอะแต่เพราะเขารักประชาชนเขาแต่ไม่ปาเลสไตน์ไม่รักประชาชนตัวเองไม่มีแม้กระทั่งระบบเตือนภัยไม่มีแม้กระทั่งระบบป้องกันภัยทางอากาศอะไรแบบนี้